ที่จังหวัดหนองคายครับเพื่อกับพร้อมเปิดรับนักท่องเที่ยวนะครับที่สิเดินทางมาเยี่ยมนะครับผมและก็ชมนะฮะงานประเพณีออกพรรษาและก็บั้งไฟพญานาคประจำปี 2566 โดยเพิ่นคาดการณ์ว่าปีนี้สิมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวอยู่จังหวัดเพิ่นกว่า 200,000 คนกันเลยฮะ ไปเบื้องภาพบรรยากาศโอ้โหสวยงามแห่งครับพี่กุ้งครับบรรยากาศนะฮะธีมสีเขียวนะฮะ
ค่ะ
บรรยากาศเทื่อนี้นะครับผมเพิ่นจัดการแถลงข่าวนะครับที่ลานวัฒนธรรมริมฝั่งแม่น้ำโขงครับที่บริเวณพญานาคคูที่หน้าวัดลำดวนนะครับในเขตเทศบาลเมืองหนองคายเนี่ยแหละฮะ นายราชันซุ่นหัวครับผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายนะครับพร้อมด้วยปลัดจังหวัดหนองคายนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดหนองคายพร้อมทั้งผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับเพิ่นก็ได้จัดการแถลงข่าวนะฮะงานประเพณีออกพรรษาและบั้งไฟพญานาคโลกประจำปี 2566 นะครับและก็มีการจัดงานขึ้นตั้งแต่วันที่ 21 ตุลาคมยาวไปจนฮอดวันที่ 6 พฤศจิกายน 2566 ที่สิฮอดนี่นะครับนี่คือภาพบรรยากาศการแถลงงานของเพิ่น
ค่ะ
ธีมสีเขียวโอกงามแห้งเลยฮะ
ค่ะ
เนาะสวยงามดีเนาะพี่กุ้งเนาะ
ค่ะ
โดยเพิ่นก็ได้นำชุดการแสดงนะครับแสงสีเสียง2ชุดเนี่ยฮะนะฮะประกอบไปด้วยการแสดงแสงสีเสียงมหัศจรรย์สายน้ำนาคาอัญมณีสองฝั่งโขงนี่เลยครับโอ้โหออนชอยแห้ง นี่คือการแสดงนะครับผมมหัศจรรย์สายน้ำนาคาอัญมณีสองฝั่งโขง ฟ้อนเลียนแบบของ พญานาคเนาะพี่กุ้งเนาะและก็มีการแสดงนะครับสักการะองค์พญานาคราช4ตระกูลนะครับต้องบอกว่าทั้งสองการแสดงชุดนี้นะครับกับเป็นหนึ่งในการแสดงแสงสีเสียงตำนานบั้งไฟพญานาคซึ่งเพิ่นสิจัดขึ้นนะครับในวันที่
ค่ะ
27-28 ตุลาคมที่สิฮอดนี่นั่นเองนะฮะ นี่สวยงามกันเลยนะครับออนชอยแห้ง การฟ้อนสวยงามแต่งตัวงามๆแบบนี้แล้วก็ถือแสงสีเสียงแบบนี้โอ้โหมันเหมือนต้องมนตราจังเลยนะ
ค่ะ
ฮะบรรยากาศสวยงามนะฮะ ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายครับเพิ่นก็ได้บอกว่าทุกหน่วยงานในจังหวัดหนองคายนี่พร้อมแล้ว ในการต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับให้เดินทางมาเที่ยวงานนะครับประเพณีออกพรรษาและบั้งไฟพญานาคโลกประจำปี 2566 ปีนี้นี่ละโดยเฉพาะนะครับที่สิเดินทางมาในวันที่ 29 ตุลาคมมาเห็นหยังมาเพื่อเบิ่งปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคนั่นเองนะครับต้องบอกว่าภาพรวมตอนนี้ทางจังหวัดเพิ่นพร้อมแล้วที่สิอ้าแขนต้อนรับนักท่องเที่ยวและเพิ่นก็คาดการณ์ว่าปีนี้สิมีนักท่องเที่ยวมาหลายแห่งครับถึง 200,000 คนกันเลยนะครับพี่กุ้ง